สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาอัปเกรดเบิ่ง สวนพ่อใหญ่สาเด้อครับเด้อ มันสิมีหยังหน่อยมังใหญ่แหน่ ฝนตกมาบางหันกะ บ่หลายหรอกครับน้ำยังได้เต็มหนองสาอยู่ ซ้ำนี่ละ ตกมาอยู่ท่วมเบิด แต่ว่าหน้าพ่อใหญ่สาบ่ท่วมครับ ข้าวบ่ได้เกี่ยวดอกครับ ปีนี้บ่มี มีแต่หญ้า อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับกระชังลอยทำเอง ปล่อยปลาดุกครับมันบ่เต้นออกดอกปลาดุก ทั้งหนองนี่ก็มีพวกปลาตะเพียน ปลาคอลีเขาเจ้าแหน่เอามาปล่อย พอได้กินยามมันบก คอกหมูก็ขยายออกมาอีกแล้วครับคอกหมูมันเติมตัวใหญ่แล้ว มันมีหลังคาให้มันเอา หุ้มมากระทกโลกนี่นะครับ มุงให้มัน หรือเสาวรสบ้านเฮานี่ละ ยังได้สุกอยู่ยังเขียวๆอยู่ นี่ครับใหญ่ละ จักหน่อยก็สมพันธุ์นะครับ บ่ยากเลี้ยงหมู ยากที่ว่าบ่มีห้ำให้มันกินนี่ล่ะ หญ้าหวานก็ถิ่มลงนี่แหละครับให้มันยำเล่น เหลือห้ำแล้วก็ถิ่มหญ้าหวานลงต่อ หัวสิงไข่ก็เป็นดอก น้องหน่อยเฮา น้องหน่อยปล่อยกบครับ กบชุดนี้บ่ได้ไปซื้อมาครับ เพาะเองเลย พร้อมจำหน่ายแล้วครับมันเป็นรุ่นเป็นรุ่น อันนี้เพิ่นก็รุ่นน้อย รุ่นน้อยตัวไหลใหญ่ คัดมาไว้รุ่นกลาง รุ่นกลางตัวไหลใหญ่ คัดมาไว้รุ่นใหญ่ครับพร้อมจำหน่ายเอาไว้บ่ได้เดี๋ยวมันกินกันเอง ต้องแยกออกคัดออกตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ กันนกกันกาครับย่านมันแนมเห็นเดี๋ยวมันสิมันหุ่มเอา ยามคนบ่อยู่ นี่ก็ช่างลอยน้ำครับปากบ่มีเหวอครับนี่ครับ บ่ เฮ็ดอุ้มปุ่มงาม ต้มน่องต้มกินนี่เป็นตาแซ่บ นี่ก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับใส่ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปแน่ใส่ไปแน่ มื้อนี้ก็มาปลูกต้นม่อน ปลูกต้นม่อนสองฝั่งทางกะว่าสิเอาเป็นประตู โค้งๆเลยครับ ปลูกไว้ต้นม่อน ให้เบิ่งฮวกน้อยล็อตสุดท้าย ของปีนี้ แถวนี้ว่าที่มาอยู่บ้านมาหาเฮ็ด ซุ้มไก่บ่ เทพื้นจักหน่อย นี่ครับฝนตกมาเมื่อหัน ก็ได้ฮวกนี่นะครับขึ้นมา รุ่นนี้ก็ ยังน้อยอยู่ครับ ได้ประมาณ เกือบอาทิตย์ครับ5 มื้อ 6 มื้อ เต็มบ่ออยู่ครับ1,000 กว่าโต อันนี้อาทิตย์หนึ่ง ใหญ่แล้วซุ่มนี่ ไม่ค่อยเห็นหรอกครับน้ำมันเขียว มีแต่วอนขึ้นมากิน ไผ่หน่อไม้มันก็เจ้าออกแล้วขี้ข้านออกแล้วมันว่าตกดูได้ฝน เนี่ยพ่อแม่พันธุ์ครับ กุมภามีนานี่ พร้อมผสมและ ผลิตไข่ ออกฮวกพร้อมจำหน่ายเฮ็ดเองเลยครับจาก ที่ว่าหาซื้อเขาตัวละบาทมาเลี้ยง อันนี้ตัวผู้นะครับมันน้อยๆอันนี้ตัวแม่ เลี้ยงแล้วในมัน บ่พอขาย ไปหาเลาะซื้ออีกก็บ่มี ก็เลยขอซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มา 4 คู่ครับ4 คู่ก็มาเพาะพันธุ์เองได้ประมาณ สี่คอกนะครับ จากประสบการณ์จากการเลี้ยงที่ละตัวละบาทนี่แหละครับ เอามาปล่อยนี่ก็ศึกษาไปเรื่อยๆหันมาเพาะพันธุ์เลย โครงการทงผลอยากได้เป็ดไข่ ล้อมให้มันอยู่ดีๆเป็ดไข่จัก30-40 โต นั่นคือเงินรายวันครับไข่ออกคุกมือขายคุกมือ พวกกบพวกปลานี่ เป็นรายอาทิตย์ไป ปล่อยไว้มันก็บ่เน่ากบปลาเลี้ยงไว้ได้ตลอด รายปีก็ยังหาเงินซื้องัวอยู่ครับรายปี อันนี้ว่าสิล้อมคอกเป็ด เป็นหยังคือเลี้ยงเป็ดไข่คือบ่เลี้ยงไก่ไข่ เป็ดมันบ่ค่อยเปลืองหัวอาหารคือไก่เลยครับ ให้ห้ำกับหมูกินก็ได้ กินได้เบิดครับ แต่ว่าไก่ไข่นี่หัวอาหารอย่างเดียวครับบ่ได้หัวอาหารบ่ไข่ ตามที่ศึกษามา ครับอยู่แบบพอเพียง จัก สิหาถังมาเฮ็ดกระชังลอยอีกอยู่ครับจักสองสามอันซ้ำมันมีน้ำ พอได้เลี้ยงปลาดุกเฮ็ดแดดเดียว แซ่บๆจักบาท ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาอัปเกรด สวนพ่อใหญ่สาแค่นี้ละครับขอบคุณครับที่รับชม